รีวิวขนมปังเกลือ อันนี้ไปซื้อในห้างในเซ็นทรัลมา
อืม อ่า
สามชิ้นร้อยยี่สิบบาท ผมเห็นหลายคนพูดถึงเหมือนกันว่าขนมปังเกลือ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 
ขนมปังเกลือขนมปังเกลือขนมปังเกลือ
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อยากรู้จริงๆ เป็นอย่างนี้นะข้างนอกก็ไม่ได้มีอะไรนะ เป็นเหมือนขนมปังเปล่าๆเลย
อืม อืม
ข้างในมีไส้ไหมวะ
อ่ะลองลอง มีไหม
เฮ้ยมีมีมีนี่
ไหน
ไส้อยู่ตรงนี้ เห็นปะ
อ๋อเออเขามีไส
มันเหมือนกับเป็นเป็นเหมือนเหมือนเนยอ่ะ
้ ใช่ไหม โอ้โหชิมแบบใด ผ่านไหมอ้าวพี่นาวาวนาวาว
อืม เฮ้ย อร่อยนะ
จริงเหรอ
อืมอืม
มันรสชาติยังไงอ่ะ
ผมแป๊บนึง ตอนแรกอ่ะ อืม คือ มันมีความคล้ายขนมปังเนยสด
อืม
แต่พอกินเข้าไปพอกัดดีๆอ่ะ เกลือมันโดนลิ้นปุ๊บอ่ะ มันเค็มออกมาเลย
อ่า เอ้ยจริงเหรอ
เค็มแบบเค็มสะดุ้งอ่ะ จริง
อ๋อ
แบบเค็มคือเกลือ
คือเกลือ
เกลือเลยใช่
งั้นเราทำไมเราไม่ซื้อเกลือกิน
อืม ไม่อร่อยเท่านี้มั้ง
อ๋อ
อืม มันฉ่ำอยู่นะ คือแบบ อืมมือมือ
อ๋อ
นะ
อืมอืมเออเออเอ้ยยังมีความชาเหรอแล้วมันอร่อยใช่ไหม
อืม อุ้ยมันเค็มเนี่ย เค็มแบบ แปลกดีแต่มันอร่อยแต่มันอร่อย มันเป็นขนมปังเหมือน
โอ้โห
หอมเนยเนยสด
อืม
แต่มีความเค็มจากเกลือ
อืม
มันจะเค็มนะเค็มนะเค็มเลยอ่ะ
พี่ชอบนี่เค็มๆเออใช่ไหมขนมปัง
เค็มแต่ดีนะครับ ส่วน
อะไร
<laughs> โอ้ย ยังไม่ทำอะไรเลยไม่พูดอะไรเลย ก็ได้สามชิ้นเนาะ ร้อยยี่สิบบาท
อืม
เฮ้ยโอเคนะ คือรสชาติผมว่าแปลกใหม่แล้วก็อร่อยดี
อืม
อันเนี้ย ไม่มีตะกร้าด้วย
<laughs> ต้องมาเซ็นทรัลชลบุรีนะ
<laughs> อันนี้เฮ้ยอร่อยดีอร่อยดีชอบนะโอเคครับโอเค
เค็มแต่ดี